วงก่อนที่จะเข้ามาทำนะคะ ก็ กังวลนิดนึงว่ามาตรการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ save ความปลอดภัยเราดีไหม แต่ว่าตั้งแต่เข้ามาเลย มีการวัดอุณหภูมิ ซักถามประวัติ แล้วก็ให้ลงรายชื่อทุกๆอย่างที่ตามมาตรการที่รัฐบาลเขาแจ้งมาเลยค่ะ พอหลังจากคุยกับคุณหมอเสร็จแล้วนะคะ พี่พยาบาลเขาก็จะพาไปห้องผ่าตัด ครั้งแรกที่เราเข้าไปก็โอ้มันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> คือเขามีชุดแบบว่าชุดที่ทำความสะอาดแล้วคลุมผมอะไรให้เราทุกอย่างแล้วเขาแบบว่า ห้องคือเรารู้สึกเองเลยว่ามันปลอดเชื้อมากๆ แล้วมันแบบว่าสะอาดมากๆ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจค่ะ ที่ได้เข้ามาทำที่นี่ คือโรงพยาบาลนี้เขา save ความปลอดภัยมากๆ ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ ทุกอย่าง สะอาดมาก <laughs> มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ